สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมก็ยังมุ่งมั่น ยังมีความตั้งใจ มีความฝักใฝ่ในการหาเงินหาหาเงินหารายได้นะคะ ในการทำงานนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีดาวเจ้าเรือนวินาศเข้ามากุม แต่ดาวเสาร์ดวงนี้อยู่ในเรือนนี้ ก็ได้ตำแหน่งมูลเกษตรอยู่ดีนะคะ ก็คือยังเป็นเกษตรอีกเรือนหนึ่ง ก็ยังสร้างความมั่นคงให้กับเจ้าชะตาได้ สร้างความสำเร็จให้กับเจ้าชะตาได้ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็มองเห็นแล้วว่าการงานของคุณเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยและมีอุปสรรคมากหน่อย แต่งานก็จะเข้ารวมเหมือนกัน งานก็เยอะเหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่านะคะ เราจะเห็นได้ว่า ดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะตกในเรือนอรินะคะ แล้วก็ส่งกระแสถึงดาวเสาร์ที่กุมลัคนาเราด้วยนะคะ บางทีงานของเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเอ่อเขาเรียกว่า มีการพลิกผันอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากนี้ เราดูในเรือนการงานมีดาวเข้ามารวมเป็นกระจุกเลยนะคะ ก็แสดงว่างานของคุณเนี่ยมีอะไรเข้ามากระทบมากมาย แล้วก็ถามว่ามีคนช่วยเหลือไหมมีนะคะ มีคนช่วยเหลือ มีคนคอย กระตุ้นหรือว่าเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ วันที่เก้านะคะ วันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ย ดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะเนี่ยนะคะ เข้าสู่ลาภะละ ช่วงนี้นะคะ คุณก็ คาดหวังรอคอย ความช่วยเหลือจากใครเนี่ย มีโอกาสสำเร็จนะคะ และเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณละนะคะ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณ แต่เขาก็จะให้คุณโดยที่ต้องให้คุณมีความพยายามด้วยนะคะ คงไม่ได้ว่าให้อะไรแบบง่ายๆนะคะ ก็จะต้องให้มีความพยายามหน่อย แล้วก็คุณก็จะทำอะไรได้สำเร็จ สุขในเรือนลาภะเนี่ยมองเห็นว่า คุณก็ จะมีโชคมีลาภนะคะ ได้ของที่ถูกใจจากคนรักคนในครอบครัว นะคะ หรือจากพ่อแม่ของคุณก็ได้นะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ อา อาจจะ ให้ของคุณก็ได้ หรือไม่ก็เป็นในลักษณะถ้ารอคอยนะคะ รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดี ทีนี้หลังวันที่เก้าไป วันที่สิบหกค่ะดาวอาทิตย์ย้ายดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเรือนกัมมะอ่านะคะอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะคะ อ่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า คุณก็จะมีโอกาสได้ทำงานหรือว่าสัมพันธ์กับผู้คนนะคะที่เกี่ยวพันกับเรื่องงานของคุณทั้งนั้นนะคะ งานคุณก็จะมีการขับเคลื่อนไปนะคะแล้วก็ มีงานที่จะต้องแก้ไขแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะอะไรที่ติดขัดในวงงานของคุณเนี่ย คุณอย่าปล่อยผ่านนะคะให้คุณแก้ไขเลยเดี๋ยวคุณก็จะหาทางแก้ทางออกได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ที่มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องงานของคนลัคนาราศีกุม ทีนี้ ดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็เหมือนที่กล่าวมาเกี่ยวกับเรื่องการงานมีอุปสรรคติดขัดเนี่ยนะคะเพราะอยู่ในเรือนอรินะคะแล้วได้มาตรฐานต่ำ ตรงตำแหน่งนี้เนี่ยนอกจากบ่งบอกถึงงานที่มีความติดขัดแล้วมีความไม่ราบรื่นบางอย่างแล้วเนี่ยนะคะแต่คุณมีความมีคนช่วยเหลืออยู่เนี่ย ยังบ่งบอกว่าการเดินทางเนี่ยนะคะการสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ราบรื่นได้ด้วยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคมีความ ไม่ลงตัวได้ด้วยเพราะฉะนั้นให้เตรียมความความพร้อมหมดนะคะถ้ามันเป็นอะไรที่สำคัญเป็นอะไรที่เราจะต้อง ต้องโฟกัสมากๆนะคะเพราะว่ามันจะกระทบถึงรายได้ของเราเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวดีๆเราอย่าทำอะไรแบบเร่งรีบอย่าใช้อารมณ์ ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์คุณไม่ประมาทนะคะก็มองเห็นว่าคุณจะทำอะไรได้สำเร็จในที่สุดไม่เกิดปัญหานะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงจุดนี้ ด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยมองเห็นว่าจะเด่นๆเนี่ยนะคะก็หลังวันที่เก้าไป ความรักก็เหมือนเด่นขึ้นนะคะ คนที่อยากมีแฟนหรือรอคอยแฟนบางทีก็มีโอกาสเพราะว่าดาวศุกร์ อยู่ในเรือนลาภะนะคะก็ดาวแห่งความรักนะคะอยู่ในเรือนลาภผลนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอความรักความรักก็จะสุขสดชื่นในระดับหนึ่งด้วยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนคนที่มีคนรักอยู่แล้วความรักก็เหมือนเอ่อมีความ ชุ่มชื่นหัวใจในระดับที่ดีนะคะหลังวันที่เก้าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น การวิเคราะห์ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนลัคนาราศีกุม สิ่งที่ต้องย้ำเตือน สิ่งที่จะต้องเน้นให้ระวัง คือ อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ทำอะไรให้ช้าๆ ทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเดิน การวิ่ง หรือการ ทำอะไรก็ตามที่เสี่ยงภัยเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่มองเห็นก็คือ อย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไป เวลามีเรื่องสำคัญสำคัญที่จะต้องคิด ต้องตัดสินใจ อย่ารีบร้อนให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดนะคะ แล้วคุณก็จะไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะ เกี่ยวพันกับธุรกิจหรือเกี่ยวพันกับเรื่องความสัมพันธ์ อันนี้ก็ต้องระวัง ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ